เพลงนี้เนี่ย
Who are we Who are we Who we are
I will get my drink on tonight. I'ma get. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my my vibe.
ไป
อย่าจดอย่าจด
ปาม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 เริ่ม unblock
ไม่เมื่อกี้ร้องเพลงแบบ High School
สุดๆเพราะเราอยู่โรงเรียน High School ไปสามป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 าม
เอาเพลงนี้เนี่ย
Who are we Who are we Who we are
ได้ของใหม่มาจะ unbox ก็มันมี
ด้วย
จะบอกว่า Dolls Kill เขาก็ส่งให้ตูนทุกเดือนนะคะ เดือนนี้
อ่ะ
น่าสนใจมากๆพัม
อ่ะ
เพราะว่าเป็นธีม High School ล้วนเลย เดี๋ยวเราจะแต่งลุค High School ไปเที่ยวกันไปถ่ายรูป
อ่ะ
ไปหาผู้ชาย
เริ่มที่ชิ้นแรกเลยค่ะพี่สาว item เด็ด item หลักสำหรับ
เจ็บคอ
โหเจ็บหัว
เจ็บหัว เจ็บคอไปหมด
ไปปาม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 มามามา
ปะ หยุด รอบนี้ Dolls Kill ก็ส่งมาในแบรนด์ของที่ชื่อว่า Poster Girl นะคะ Poster Girl เนี่ยจะเป็นแบบลักษณะของผู้หญิงที่แบบมี character
อ่า
character รอบนี้จะเป็นแบบ High School
ว้าว
และ High School ที่กรุงเทพ
อ่า
หนาวด้วย
หนาวมาก High School กรุงเทพหนาวเหลือเกินแบบผ้า
อยากถามว่าเรียนจบคาบไหม เรียนจบคาบไหมโดนก่อนไหม
อุ้ยไม่ได้เย่เย่
เฮ้ยไม่ได้ เยเย่โดนเยเย่ก่อนไหม
The
ไม่ได้โดนเลียได้ไหม
ได้
พี่ตูนแต่ผ้า
พี่หมวยมาจับในฐานะที่เป็นดีไซเนอร์
พี่หมวยมา อ่ะ พี่หมวยค่ะ
เออผ้านิ่ม
พี่หมวยถูกต้องนะ
อ่าไม่ได้
ถูกต้องอะไรเป็นขนกระต่ายขนอะไรนิ่มๆ
คนคนธรรมดาค่ะเขาเขาเป็นวีแกน
อ้าวเหรอ วีแกน
แต่สวยอ่ะ
เออนิ่มอ่ะ
ดูดิตัดยงตัดเย็บนะ
อืม
คือมันเป็นลายแบบ high school 90
ใช่ไม่เอา อันนี้ใส่ได้ตลอด
อ่ะ
อันนี้
ถูก
ไป
ไม่เอาไม่เอาตรงที่ว่าตูนชอบตรงที่เขาเขาวางสีมันเป็น
ต้องพี่หมวยว่า
earth tone เว้ย
อ่ะ
ใช่
คือบางที high school ชอบเล่นกับสีสันมากเกินไป
ใช่
บางเนี่ยเขามาในธีม earth tone แล้วจะได้ใส่ได้ทุกรุ่นทุกวัย อ่ะตัวต่อไปพี่หมวยมา เฮ้ย อาจจะเป็น
เฮ้ย
tennis dress
อ่า
อ่า
น่ารักเนาะ
อุ้ยตัวนี้น่ารักว่ะ
แล้วตรงเนี้ยเขาทำเป็นแบบซ้ำหมดเลยอ่ะ ดูดิ
เก็ตเก็ตแขกรถเนาะ
ซ้ำแล้วกระโปรงสั้นมากโคตรยั่ว
ว้าว พี่หมวยเสียว
อันนี้เดี๋ยวต้องให้พี่หมวย styling ว่ามันจะออกมาเป็น
อ่า
อ่
feel ไหน คือพอแบบ เอาขึ้นมาแล้วทำให้ตูนนึกถึงแบบสาวอังกฤษนะ
ใช่ผู้เรียนกรีซ
ผู้ดีอังกฤษที่แบบว่า ไปตีเทนนิส
เนาะจิบละจิบน้ำชายำบ่าย
เออ จิบน้ำชายามบ่าย อันนี้อะไรอ่ะ
อ่าก็ลงแปลง
กระโปรงกระโปรง feel vintage ค่ะทุกคน high school ในหนังเรื่อง Clueless อ่ะ จะเห็นอะไรแบบนี้บ่อยมาก
คูเลสเท่านั้นเนาะ
Clueless เท่านั้นจะเห็นอะไรแบบนี้ และผ้าต้องแบบนี้ด้วยนะ
เออแต่ลายน่ารัก
นะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าสไตล์เรียกออกมาจะเป็นไง อันนี้คือ
เสื้อเชิ้ตเด็กนักเรียน
เฮ้ยแต่เป็นเชิ้ตที่ดูไม่เชิ้ตนะ
เหมือน
เชิ้ตกรีอะเชิ้ตคันกีอะ
พันกีมากคุณผู้ชม
เชิ้ตคันกีคือข้างหลังนะจะเป็นเข็มขัดอย่างนี้เว้ย
โห
แบบนี้ซึ่งจะโชว์หลังหมดเลยและข้างหน้าก็คือโชว์อกทั้งหมด
อ่า อ่า
ตรงนี้เนินนมดันเข้ามาสิคะคุณผู้ชม
เป็นไปได้เป็นไปได้
เป็นไปได้ฝั่งนี้เป็นไปได้เป็นไปได้ อ่ะต่อไป
อืม
อ่า
เฮ้ย
เหมียวเหมียวเงา
ไม่ใช่ชื่อว่าว่า
อ้าวชีวาว่าเหรอ
ลิกาลีบอล
ลิกาลีบอลเท่านั้น
ลิกาลีบลอนพี่หมวย
สไตล์ high school สาวลิกาลีบอลนะ
อันนี้จะมาจากแบรนด์ดีเลียสนะคะ เหมาะเอ่อคู่กับอันนี้เลยค่ะ คู่กับกระโปรงตัวนี้เลยเป็นแบรนด์เดียว
อุ้ยอ่ะอ่ะอาจจะเป็นนะ
ผ้ามัน texture เดียวกันไง
อุ้ยน่ารักอ่ะ
material เดียวกัน
เออน่ารักมาก
อันนี้จากแบรนด์ดีเลียสเหมือนกันค่ะ เป็นถุงน่องพี่หมวย
ว้าย
อันนี้ถุงน่องน่าน่าเล่นน่าเล่น
เอออันนี้เก๋นะ
ถุงน่อง see-through ไม่ไม่ได้บางนะ
มันเป็นตาข่ายแบบหนานะมันไม่ใช่เป็นเหมือนไนลอนบ้านเราอะถ้าเป็นไนลอนธรรมดาสกิดแอะ
มันดู เออ เออ
คือไปเลย run
ไปเลย
อ่า
run devil run นะ
ใช่แดด run run run
แต่ว่าอันนี้มันเป็น texture ที่แบบหนา อุ้ยอีดอกเลิศ
หมดย่างหมดย่างอันนั้นอันนั้นอาราบิกตอนเช้าเหรอ
หุย
อุ้ย
อัน
ลาลาคอฟ
ลาลาคอปมาก
เออ
จริง
ชุดฮาโลวีนเวอร์
แล้วแล้วเขาก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่นะ
ๆอืม
แต่ข้างๆคือเป็น feel มูแกลนะ
มุกแล
โอ้โหนักศึกษาไหนแต่งตัวไปเรียนอะไรเนี่ยโรงเรียนสาขาอะไรเนี่ย
สุดๆไอ้นี่ไงพวกแบบ
พละศึกษา
อ่า เป็นชุดแบบทั้งตัวพี่หมวย
โหโปมาก
เสี่ยวมากชุดเนี้ย
แต่สวยถ้าเกิดหุ่นดีคือสับเลย
อืม
นี้
พี่ว่า Dolls Kill เขาจะมีความไม่ค่อยเหมือนใครมึง
อืม
เขาจะแบบแตกต่างไปหน่อยๆ เขาจะใช้ reference ในในยุคในปัจจุบันที่แบบอะไรฮิตๆมาอะไรเงี้ยแล้วก็
ควรนะ
แต่ว่าเอามา mix กับ
mix กับ
อ่า อ่าอ่า
อืม อุ๊ยกระเป๋าน่ารักมาก
ว้ายอุ้ยน่ารักมีตาเป็นโลโก้เวนานาชาติ
Baby Girl Club Los Angeles California
โอ้ย
อ่ะเรื่องจริงเป็นคลับเป็นอะไรวะ
อาจจะอาจจะ วันนี้สองลุกละกันพี่ตูน
อ่ะ
สองลุกเหรอเดี๋ยวไม้ตายไม้ตาย
มาพี่หมวยเลิก ไว้ไว้ไว้
อุ้ย
แกะออกมา
อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้ ว้ายว้ายว้ายไปเรียนแบบไม่ได้เรียน
ไปเรียนไปสร้างอันเนี้ย
ไปเลยไป ไปเลยไปสร้าง
อันเนี้ย
เราไปเรียนหรือเราไปเดินแบบ
อุ้ยไม่แต่แพลตฟอร์มข้างหน้าคือรองเท้าที่เราเห็นกันสมัยก่อน
เลิศ
ใช่อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะไปถ่ายรูปตรงไหนแต่งตัวแบบไหนพี่หมวยเริ่มเลยไหม
รับรองรับรอง
มาค่ะ
ไปค่ะ
คลิปเนี้ยอยากให้ทุกคนน่ะ ตั้งสติแล้วลดเสียงนะคะ
รถเสียง
เดี๋ยวตูจะลดไปให้เหลือสักหนึ่ง ทุกคนลดไปอีก ทุ่งทุดุดุงทุดุดุงทุงทุงทุ่งทุดุดุง How you like that เรามาถ่ายรูปกัน
How you like that ใช่
แถวหน้าหมู่บ้าน
สดสด
อันนี้เป็นหน้าหมู่บ้านพี่ค่ะ
สุดสุดๆหน้าบ้านค่ะ
หมู่บ้านพี่สวยไหม กูสูงมากอ่ะ
รองเท้า รองเท้าเปรี้ยว
เฮียนี่คือไม่ดีเหรอ
ก้นมันแบบว่า
ดีเฮียคือดี เออ นี่
มานี้
เออ
อุ้ยดีมากพี่หมวย กองเรามีแค่สามคนนะคะ คือพี่ตูนนะคะ เป็นนางแบบแล้วก็พี่หมวยเป็นทุกอย่างเป็นสไตลิสต์เป็นคิดท่าคิดเสื้อผ้าด้วย ถ่ายภาพด้วยแล้วพัมกินเป็นช่างทำผมนะคะ เราออกกองกันแค่นี้จริงๆ
มีความเป็น millennium มาก
ยังไงฮะ
แบบเหมือนยุคสมัยแบบเนี้ย ดูดิ
เหนื่อยไหม
D2B
อุ้ยสวยมาก ลูกค้า
ลูกค้างง
คุณลูกค้าชอบเลย พี่หมวยแบบคอมเมนต์ลุคนี้หน่อย
ลุคเนี้ยสิบสิบสิบไม่มีอะไรหัก
ไม่มีหักเลยอ่ะ
สี่สิบสี่เลยเหรอ
หน้าพรมหนมโพก
ดีไซน์อะไรเขาทำมาดีอยู่แล้วนะ Dolls Kill นะนะ
เขาเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้ซ้ำตรงเอวนะซ้ำใต้เอวนะ
ใช่
ดูดิเป็นมีความก้าวสู่เขาเขาเขารู้ว่ายุคนั้นมันเป็นยังไงจริงถูก
อ่า
ๆใครตามหาเสื้อผ้าที่แบบไปปาร์ตี้กับเพื่อน ตามคอนเซปต์ตามธีมอะไรเงี้ยตูว่า Dolls Kill เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจช้อปปิ้งก่อนเทศกาลคริสต์มาส
อ่า
ลดมากสูงสุดถึง 80เปอร์เซ็นต์
โหลดแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่
อย่าลืมเข้าไปจับจองกันที่ Dolls Kill ได้
ถูกต้องอันนี้จะแนะนำให้อย่างไงให้ซื้อให้ถูกรู้ปะเราควร pre-order กับแบรนด์อ่าร้านไทย
อ่า
pre-order กับร้านไทย อยากได้ตัวไหนก็จิ้มลิงก์แล้วส่งให้ร้านไทยก็จะได้ถูกมากกว่าแล้วไม่ต้องมาลุ้นภาษีเอง
เก๋มาก
สุดๆน้องสาว
พี่หมวยเป็นไงเหนื่อยไหมนี่เราเพิ่งเริ่มเองนะ
เดี๋ยวถ้าถ้าเหนื่อยเดี๋ยวเข้าไปพักในบ้านพี่ก่อนนะ
อ่า ไปเข้าบ้านค่ะ
เตียงมาเลยห้องนะห้องนอนอยู่ข้างหน้า
เปิด เฮ้ยมีคุณลุงเซนต้าด้วยอ่ะ
ใช่อันนี้ต้อนรับค่ะ เดี๋ยวนอนนอนหนูนอนตรงนี้ก่อนได้นะ
เดี๋ยวรอก่อน
นะ
บ้านใหญ่เกินอ่ะ
บ้านใหญ่มากห้องมีรปภมีอะไรด้วยอ่ะ นี่บ้านแกเหรอ
เฮ้อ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 
อุ้ยเปลี่ยนลุคแล้วอ่ะ
เปลี่ยนแล้วแม่เป็นแบบสาวแบบ arty
ถูกต้องที่สุดเลยพี่หมวยเปรี้ยวมาก
artist หน่อยๆเนาะพี่หมวยเนาะ
ถูกและนี่ก็คือเราอยู่ในห้องน้ำโรงเรียนอุ้ยพื้นกระเบื้องเข้ากับวางตรงเธอเลยค่ะ
วินเทจเนาะ
สุดๆ มาก
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
โอ้สวยอะเหมือนห้องน้ำโรงเรียน
แต่เรายังคีบผมทรงเดิมไว้เพราะว่ามันเข้าได้แบบสองสองรู
อ่า
เปล่าไม่อยากจ่ายค่าช่างผมเยอะ
ห้าตัวหมื่นให้ดูโคมไฟโรงเรียนก่อนนะถ้าฉันอยู่อเมริกาฉันก็จะแต่งแบบนี้ไปเรียนนะปังไม่หยุดเลยอะลุคเนี่ยฉันชอบฉันรักพี่ตูนเลย creator นะคะ นี่เป็นมุมถ่ายรูป
ต้องมีกางเกงในหลุดมานะ
เออ
กางเกงในอะ
ใช่ใช่
เราทุ่มทุนอยู่แล้ว
ซ้ำนี่ละเนาะ
แต่เนาะ
ชีวิตของกระเทยเทา
ชีวิต
ฉีดมากพี่หมวยอู้พี่หมวยแรงมาก พี่หมวยแรงมาก
กูว่ากูจะสวยได้นะ
พี่หมวยแรง
แต่ละโพส
แรงมากพี่หมวยอู้พี่หมวยสวยมาก
อาจจะ
อ่ะล่าสุดพี่หมวยนอนแล้วค่ะทุกคน
ศูนย์จุดห้ายังศูนย์จุดห้า
ถึงห้าแล้ว
แรงมากเฮ้ยพี่หมวยสวยมาก
เออเออกูว่าเป็น
ดมเคดมภาพทำท่าดมทำท่าดมเล็บดมเล็บเออเออในโรงเรียนมันต้องเก๋ๆ ลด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 
เลยดา
เสือแดก
คือตอนนี้เครียดมาก
ว่า
เราสวยเกินที่
อ่า ไปนู่น ไปนู่น ไปนู่น
สวยเกินโลอะพี่หมวยเคยได้ยินคำนี้ปะ
ใช่
คือชุดแบบเนี้ยคนไปถ่ายที่ไหนคะทุกคนแนะนำหน่อย
เออ พี่มาใต้คอมเมนต์หน่อย
นอกจากที่ตูนคิดออกก็คือตลาดปลา
ตลก
หุยเป็นวันที่สนุกมากอะพัม
ออกมาเลดี้อยู่ไหม
ออกมาเลยนี่เลย
แต่ว่าได้รูปสวยๆได้อะไร
อ่ารูปสวยแน่นมากดูจากสภาพ
อ่ะขอเพลงกีฬาสีหนึ่งเพลง
อ่างอาลิอ่างอาลุหยุดจุ่มกันลิกันลิกันลิ
เอลี่น่ารัก
อ้าวคึกคัก
คือกันโอ๊ยใครก็ได้มาแจ้งจับมันดิ
เอาละค่ะ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้ววันนี้
ไม่จะมาบอกนั่นแหละ ว่าช่วงเนี้ยมันมี
เออ
Black Friday Cyber Monday ใครที่จะช้อปปิ้งออนไลน์ที่แบบว่าต่างประเทศอะรอรอช่วงเทศกาลช่วงเนี้ยดีที่สุดชช่วงก่อนคริสต์มาสเนี่ย
เนาะ ใช่ อ่า
จะลดเยอะสูงสุดมาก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 
ว้าว
บางอย่างจากแบบพันหนึ่งอะเหลือร้อยสองร้อยยังมีเลยนะ
จริง
อันนี้เรื่องจริงไม่โกหกไม่ตอแหลนะ มันลดมากกว่าสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองสิบสองอีกนะ
ฉันสั่งมาแล้วค่ะ
Black Friday ใช่ไหม
ใช่ หมายถึงหมายถึงพวกแบบของอเมริกานะ
นี่ฉันก็สั่งมาแล้วจ้ะ
ใช่
ไวจัง
ฉันสั่งไวอยู่แล้วมาส่งไวด้วย ไปดีกว่า
ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะคะ ไปดูรูปกันได้ในอินสตาแกรมของ a l i b a c k c o p p a นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ดูว่าเดือนหน้า Dolls Kill เนี้ยจะส่งอะไรมาให้ตูนตื่นเต้นแน่ๆเลย อย่าจุดไฟนะคะ จุดไฟไม่ดีกันนะคะ เด็กๆ คนมีผู้ปกครองอีสัตว์หัวโก้
I will get my drink on tonight. I'ma get If you're not in the mood right now, honey, don't kill my my vibe.